สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็มาแนะนำนะครับหัวปรับแรงดันต่ำระบบป้องกันแก๊สรั่วได้ด้วยนะครับมี safety มีปุ่มกดรุ่นนี้เป็นรุ่นสามารถตั้งเวลาหุงต้มได้ด้วยนะครับกรณีที่ว่าเราลืมนะฮะโดยมากเราจะขี้ลืมตั้งจับฉ่ายอุ่นไว้หรือทำอะไรแล้วแต่เราก็ไปรับโทรศัพท์กลับมาเราก็ลืมนะฮะเราลืมว่าเราได้ตั้งจุดแก๊สไว้ซึ่งอันตรายมากนะครับคุณลูกค้าเราใช้วิธีแบบนี้นะคะปลอดภัยด้วยนะครับโดยสามารถตั้งเวลาได้ถึง1ชั่วโมงเต็มนะครับตั้ง20นาที30นาทีนะครับตั้งได้นะครับพอถึงเวลาแล้วนะครับเขาก็จะตัดแก๊สให้เราเหมือนปิดถังแก๊สให้เราเลยนะครับปลอดภัยดีนะครับก็ชมรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าลูกค้าสนใจก็โทรสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจะส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับแล้วเรามีรับประกันด้วยนะครับสินค้าเรานะครับผลิตในเมืองไทยนะครับยี่ห้อเมืองไทยยี่ห้อไฮแก๊สนะครับยี่ห้อไฮแก๊สนะครับตัวนี้สินค้าดีมีคุณภาพนะครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ข้างล่างนะครับติดต่อทาง YouTube ทาง Facebook ทาง LINE ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับชมคลิปรายละเอียดก่อนนะครับชมคลิปแล้วนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญครับ ก็ระบบตอนนี้แนะนำระบบป้อง หัวปรับแรงดันต่ำป้องกันแก๊สรั่วมีปุ่มกดนะครับแล้วก็มีตั้งเวลานะครับของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับแล้วก็มีเกจวัดเนื้อแก๊สในถังว่าใกล้หมดหรือยังนะครับหลักการทำงานนะครับก็คือตัวนี้ไปเปิดถังมาปุ๊บในแก๊สจะไม่ออกสังเกตไหมครับแก๊สไม่ออกต้องกดปุ่ม แก๊สออกนะครับตอนนี้ถ้าเกิดสายหลุดสายรั่วนะครับใช้เตาหุงต้มทั่วๆไปสายหลุดสายรั่วมันก็จะตัดอย่างนี้นะครับตอนนี้แก๊สไม่ออกเปิดถังก็เหมือนปิดถังนะครับ อันนี้ เขาสามารถ อุดวาล์วตัวนี้ถ้าเกิดวาล์วตัวนี้รั่วนะครับตัวนี้สามารถอุดแก๊สรั่วได้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าไม่กดปุ่มแก๊สก็จะไม่ออกนะครับอันนี้ครับมีเกจวัดเนื้อแก๊สนะครับพอแก๊สกดปุ๊บเนี่ยเกจจะตีขึ้นมานะครับตีขึ้นมาให้แก๊สว่าคงเหลือเท่าไหร่อันนี้ตั้งเวลาได้นะครับตั้งเวลาได้สมมุติว่าเราโดยมาก หุงต้มทั่วไปเนี่ยโดยมากต้มจับฉ่ายหรืออุ่นอะไรแล้วแต่เนี่ยบางทีคุณแม่บ้านหรือคุณพ่อบ้านนะชอบลืมนะครับพอลืมนี่อันตรายมากนะครับเพราะว่า มันก็จะ บางทีลืมข้ามคืนเลยนะครับก็เรามาใช้ตั้งเวลาดีกว่ากันลืมนะครับอันนี้ของยี่ห้อไฮแก๊สนะครับคุณภาพสูงนะครับมีมาตรฐานอุตสาหกรรมด้วยมีมอก.ด้วยนะครับมีมอก.ด้วยนะครับอันนี้เวลาตั้งเวลาได้ถึง1ชั่วโมงนะครับ60นาทีสมมติคุณลูกค้าจะตั้งเวลาสักใช้เวลาสัก20นาทีเราก็หมุนมาสัก20นาทีเลข20นะครับ เขาก็จะหมุนเป็นลานหมุนนะฮะดังแก๊ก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 นะฮะถ้าเกิดได้สังเกตจะได้ยินเสียงนะฮะได้ยินเสียงนะฮะเขาจะหมุนตรงถึงเวลาพอถึงเวลาหมุนไปเรื่อยๆผมเร่งหน่อยนะครับพอถึงเวลาปุ๊บมันก็จะตัดนะครับ แป๊กเนี่ยคือตอนนี้แก๊สไม่ออกแล้วครับแก๊สไม่ออกถึงกดปุ่มแก๊สก็ไม่ออกนะฮะเนี่ยฮะเข็มเกแก๊สไม่ออกนะเพราะว่าเขาตัดแก๊สแล้วนะครับเขาตัดแก๊สได้ด้วยคือเขากันแล้วว่าถึงเวลาปุ๊บไอตัววาล์วลิ้นทำงานนี้จะป้องกันไม่ให้แก๊สออกมาเลยนะครับก็คือปลอดภัย2ต่อนะครับมี safety ป้องกันแก๊สรั่วได้แล้วก็ตั้งเวลาการลืมได้นะครับคุณลูกค้านะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับว่าการทำงานเป็นยังไงที่เราบอกคลิปนี้นะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับเราอันนี้เป็นวาล์วเกลียวนะครับอันนี้ฮะ วัดเนื้อแก๊สในถังนะครับ หรือเรารำคาญนะครับที่จะต้องมาตั้งเวลาบ่อยๆนะครับแต่ รำคาญต้องมาตั้งเวลาบ่อยๆเราสามารถมีเข้ามาโซนตรง free open zone นะครับคือตัวนี้นะครับ เข้ามาตรง on นะครับ free open zone นะครับตัวนี้ก็ จะทำหน้าที่หัวปรับแต่ก็ยังป้องกันแก๊สรั่วได้เหมือนเดิมนะป้องกันแก๊สรั่วได้เหมือนเดิมแต่ตั้งเวลาไม่ทำงานนะครับอันนี้นะครับก็ใช้ง่ายสะดวกและปลอดภัยด้วยนะครับน่ามีไว้ในครัวเรือนนะครับมีไว้เถอะครับป้องกันอัคคีภัยได้ 100% เลยนะครับสนใจโทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทแก๊สได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยครับสินค้าดีมีคุณภาพมีรับประกัน1ปีเต็มเลยนะครับอันนี้ผลิตในเมืองไทยด้วยของคนไทยยี่ห้อของคนไทยนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยครับตามเบอร์ที่ให้ไว้นี่เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ